เป็นทำจากเริ่มจากง่ายๆก่อนก็คือว่าตอนนี้ที่วัดดาวมีงบประมาณเหลืออยู่และจะต้องรีบใช้ให้หมดภายในสิ้นเดือนนี้แล้วก็เป็นโครงการที่นายกสั่งบอกว่าถ้าต้องมีจริงกลับไปต้องทำ ก็คือเริ่มจากที่อบตก่อนก็คือมุมอ่านดีมีประโยชน์นะคะก็ กลุ่มเป้าหมายก็คือประชาชนที่มาใช้บริการมาติดต่อราชการที่อบตวัดดาวแล้วก็เจ้าหน้าที่ของอบตวัดดาวที่เวลามีเวลาว่างก็เดี๋ยวหลังพักเที่ยงก็จะได้มาอ่านกันนะคะวิธีดำเนินการก็คือจัดหาหนังสือและหาสถานที่ตั้งมุมหนังสือที่เหมาะสมก็หนังสือที่จะมานำมาไว้ที่ชั้นวางหนังสือก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับการเกษตรฉลาดซื้อแล้วก็หนังสือหมอชาวบ้านนิตยสารต่างๆนะคะแต่ จะไม่ทำมุมใหญ่นะคะเป็นมุมแค่ว่าให้เขานั่งรอแล้วก็อ่านได้หยิบง่าย แต่คือตอนนี้มีมีที่นั่งอ่านหนังสือแล้วมีชั้นวางหนังสือพิมพ์แล้วแต่ว่าหนังสือพิมพ์ขาดหมดเพราะว่ามันมีแค่หนังสือพิมพ์อย่างเดียวไงเวลาชาวบ้านมาติดต่อเราก็นั่งรอชะเง้อมองเราก็เกรงใจนะรีบทำเต็มที่แล้วมันก็ยังช้าอยู่บางทีนายกอยู่ที่บ้านก็ต้องขับรถเอาไปให้ท่านเซ็นก็คือใช้เวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ให้ชาวบ้านเขาเกิดว่าเออยังนั่งอ่านหนังสือรอดีกว่านั่งรอเฉยๆนะคะ ผู้รับผิดชอบก็คือนักถักทอสำนักปลัดแล้วก็ส่วนการคลังนะคะ ระยะเวลาดำเนินการก็คือเริ่มจากวันนี้เป็นต้นไปค่ะเพราะงบประมาณมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าขาดการขาดกระบวนการแล้วก็ขาดคนดำเนินงานเท่านั้นนะคะผลที่คาดหวังกับกลุ่มเป้าหมายก็คือประชาชนที่มาใช้ บริการเกิดประโยชน์และมีความรู้เจ้าหน้าที่อบตก็สามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อ่านวันละนิดสี่ห้าบรรทัดก็ยังดีค่ะดีกว่าไม่อ่านเลย แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ Reader Leader เยาวชนนักอ่านกลุ่มเป้าหมายก็คือเยาวชนในตำบลวัดดาวนะคะอายุไม่เกินสิบแปดปีวิธีดำเนินการก็คือจัดประกวดอ่านข่าวบทความร้อยแก้วร้อยกรอง แล้วก็ แค่นี้แหละแค่เวลาดำเนินงานก็คือหนึ่งเดือนแต่ว่ายังคิดกันอยู่นะคะว่าจะลงเดือนไหนเพราะว่าต้องไปดูตารางก่อนอันนี้ยังคิดไม่ออก แล้วก็ผู้รับผิดชอบก็มีส่วนการศึกษานักถักทอชุมชนนะคะแล้วก็ขั้นตอนก็คือ ประกาศรับสมัครเยาวชนภายในตำบลแล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการตัดสิน แล้วก็ขั้นต่อไปก็คือกำหนดกติกาจัดการแข่งขัน แล้วก็ประกาศผลโดยมอบเกียรติบัตรหลังจาก นั้นก็ให้ผู้ชนะมาอ่านข่าวทางวิทยุชุมชนแล้วก็เผยแพร่ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ แล้วก็ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องก็มีผอ.โรงเรียนกำนันผู้ใหญ่บ้านผอ.รพสต.ปราชญ์ชาวบ้านชมรมผู้สูงอายุสภาเด็กและเยาวชนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีหนังสือบทความร้อยแก้วร้อยกรองแล้วก็ใบประกาศค่ะอันนี้ไม่ต้องใช้งบประมาณนะคะทำได้เลยค่ะแต่รอแค่เวลาเท่านั้นนะคะ อบต.วัดดาวก็จบแค่นี้ค่ะ